ยเห็ดละโงกนี่ เห็ดละโงกพี่สาวแม่น้องดา
หมู่มาติดมือ บ่ฮอดซ้ำ
ไปอันหาเห็ดมาพี่น้องนี่อันนี้ช่วงนี้ตัวบานพี่น้อง ในตัวบานไปเห็นตัวบาน
แล้วเพื่อนพี่ดามีแค่นี้เหรอ
ช่วงนี้บ่มีเห็ดพี่น้องก็เห็ดบานๆแบบนี้ก็ต้องเอาเอาเลยพี่น้องเอามาแกงแต่แบบนี้พี่น้องนี่
นายคนหนึ่ง พี่ปี
ละโงกไป
เฟซพี่ปี
นี่จะเป็นเห็ดเพาะนี่พี่น้องอากาศนี่จะเป็นเห็ดเพาะ
เอาไป เออแบบนี้เตียว
บัดเวิร์ด
นี่
มันเวิร์ดไม่รู้
มันเป็นได้แต่ปากเนาะ
นี่พี่น้อง
บัดเวิร์ด
กำลังจะเห็ดเป็นอันนี้ กองเป็นกองไว้ขายน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ อืม มีมีผักติ้วด้วยเด้อพี่น้อง มีผักติ้วผักหยังนำพี่น้องซื้อไปแล้วก็แถมผักติ้วอีกเด้อพี่น้อง
อืม
อืม เห็ดละโงกเห็ดละโงก
เขาว่าเติมหมู่หมู่บ้านคืนที่เบิดเลย
เห็ดละโงกแกงฮ้อนๆมีแต่ดอกจุ่มๆพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ
เออเติมลง
ไข่ก็มีนะคะนี่
ลงค่ะลงเห็ดเพาะ
ไข่ก็มีใหญ่ๆ ไข่ก็มี
ไปชุมแปดโมงครึ่ง นายบัตรประชาชน
นี่พี่น้องน้องอันดาบนให้พี่น้องให้ อยากให้แม่น้องดาสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องสัมภาษณ์แต่พี่ๆเอ้ยน้องๆพี่น้องเพิ่นก็อยากสัมภาษณ์นะพี่น้อง <laughs> เอาแม่งดาก็จัดให้พี่น้องเอา เอาจะทำให้ลูกมาสกปรกค่ะไหน วันนี้หนูไปไหนมาเมื่อวานหนูไปไหนมาคะเดี๋ยวเรา เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
จะเปรี้ยวไปเยี่ยมได้
เฮ้ยหนูไปนามาใช่ไหมคะเมื่อวานเนี่ยหนูไปนาหนูไปหาเห็ดเหรอคะ ได้เยอะไหมลูก ได้เยอะเลยเหรอ เห็ดอะไรคะ เห็ดเพาะกับเห็ดละโงกค่ะ เอ๋ย ไหน ไหนมาเล่าดิโอ้เสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้อง ตรงขามบ้านแม่องดาเพิ่นมีงานพี่น้องเพิ่นจัดงานแต่งอีกช่วงนี้บ้านแม่องดาสิงานแต่งหลายเด้อพี่น้องเพราะหยังเพราะว่ามันเป็นเดือนหก เดือนหกเป็นบ้านของบ้านแม่องดาจะเป็นเดือนหกที่เป็นลุ่มลื่นดี เพิ่นเรียกกันเขาเป็นคนแก่เวลาแต่งงานเพิ่นจะแบบให้แต่งเดือนหกเด้อพี่น้องเด้อเดือนหกจะเป็นวันเป็นเป็นเดือนที่ดี มันบ่ฮอดบ่เอาหรือว่าแม่องดาก็บ่รู้ว่าประเพณีบ้านแม่องดาเป็นจังไดพี่น้องแต่ว่าเดือนหกของทุกปีจะมีงานแต่งงานติดติดติดกันพี่น้องบางวันก็มีสามสี่งานวันเดียวลูกเนาะ ไหนน้องอันดา จะบอกเลขตัวไหน เอฟ ซี คะ
สี่ศูนย์เจ็ด
พูดดังๆสิคะแม่ไม่ได้ยิน
สี่ศูนย์เจ็ด
พูด พูด พูดดังๆให้แม่ เอฟ ซี เขาได้ยินด้วยลูกไม่ใช่พูดแต่ในลำคอมันไม่ไม่มันไม่มีใครได้ยิน
สี่ศูนย์สี่
<laughs> เอาดีๆสิคะสี่ศูนย์อะไร
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดเออแค่นั้นแหละหนูพูดดังๆไหมลูกบางที เอฟ ซี แม่แม่บางทีบางคนไม่ได้ยินไหมลูก เหมือนแม่อย่างเงี้ยเหมือนแม่อย่างเงี้ยแม่ยังไม่ได้ยินเลยหนูพูดอ่ะ มันร้อนไหมลูกวันนี้ตอนนี้ช่วงบ่ายๆเนาะอากาศร้อนพี่น้องเอ้ยบ้านน้องดาก็ฮ้อนอยู่เด้อบ่แม่นบ่ฮ้อนนะพี่น้อง แต่ตอนเย็นๆมาตกมาสามสี่โมงแลงอากาศจะดีมากนะลูกเนาะ อากาศจะดีมากเมื่อวานแม่น้องดาก็ได้มีโอกาสไปนาพี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งคลิปก็จะเห็นเนาะพี่น้องเนาะไปนาแล้วสนุกไหมคะ สนุกหนูชอบไหมไปหาเห็ด น้องอันดาชอบบรรยากาศไปหาเห็ดพี่น้อง เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้องบ้านแม่น้องดานะเห็ดละโงกโลละสองร้อย เห็ดเพาะก็โลละสองร้อยกว่าบาทเห็ดเพาะจะแพงแน่เด้อพี่น้องเด้อเห็ดละโงกจะสองร้อย กำลังออกพี่น้องอะนั่งดีที่ลูกนั่งดีๆให้ เอฟ ซี เด้อค่ะเนี่ยยิ้มหวานๆอย่าชี้อะทำดีๆค่ะ แต่แม่แม่ได้จะบอกในคลิปเด้อพี่น้องมีแม่แม่ เอฟ ซี หลายคนทั้งโทรมาทั้งไลน์มาเพิ่นโทรทางไลน์นะพี่น้องแม่น้องดาไม่เอาลูกๆไปเข้าโรงเรียนเหรอคะแม่น้องดาก็ ยังบ่ทันได้เอากลับเด้อพี่น้องเด้อเพราะยังเพราะว่า ไปอยู่พุ่นก็ ว่าเด็กๆกับเพิ่นก็คนนี้น้องอันดาก็เพิ่งเข้าศูนย์พี่น้องน้องนาดาก็เพิ่งจะได้อนุบาลสามพี่น้องเพิ่งเริ่มเข้าอนุบาลสามแม่น้องดาจะไปไปกลับกลับบ่ได้พี่น้องบ่มีเงินพี่น้องมันต้องค่าใช้จ่ายหลายแม่พี่น้องแม่น้องดาก็บ่มีเงินไปกลับดอกพี่น้องถ้าให้พ่อบ้านมารับจังซี่มันก็ต้องใช้เงินพี่น้องไปกลับก็เต็มที่ห้าหกพันได้พี่น้องเต็มที่เลยหกพันไปกลับมันก็บ่ไหวพี่น้องแม่น้องดาก็ต้องมารักษาเจ้าของพี่น้องเอ้ยสิไปไป
น้ำหมูอู้อู้นะ
เอาหมูอุดเหรอลูกเมื่อวานเมื่อวานบอกนี่บอกบอกข่าวดี เอฟ ซี นี่ เออเดี๋ยวพี่น้องเด้อจะบอกแต่การสิไปไปกลับกลับมันบ่ไหวน้ำเงินพี่น้องแม่งดาผมบ่มีเงินพี่น้องเลยแต่การอะไรนะหนูมีข่าวดีอะไรจะบอก เอฟ ซี นะลูก
มีขอโชค
หนูมีข่าวข่าวดีบอกว่าป้า
ป่า
ป้าที่ประเทศลาวแบ่งแบ่งอะไรให้หนูนะ แบ่งอุดอุดเหรอ แบ่งอุดอุดก็คือหมูค่ะพี่สาวแม่งดาเพิ่นแบ่งหมูให้หลานหลานคนละโตพี่น้องเพิ่นแบ่งให้หลานคนละโตป้าให้อะไรนะให้อะไรหมูนะให้หมู คนละตัวกับพี่นาดาใช่ไหมคะขอบคุณป้าหลายๆเด้อที่ให้หมูหนู อ่าบอกเลข เอฟ ซี หน่อยค่ะ
เจ็ด
พูดดังๆค่ะ
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดทั้งปีหนูนะให้มันออกนะงวดนี้นะเพราะว่า เอฟ ซี ไม่ถูกกับหนูมาหลายงวดแล้วหนูต้องให้ เอฟ ซี ถูกนะคะลูกอ่า สี่ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวแม่จะตัดออกมานะ เป็นสี่ศูนย์ สี่เจ็ด
แม่เปิดให้หน่อย
อ่ะอันเอาไออันดาเลขในสามคู่หนูชอบตัวไหนชี้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยค่ะอ่ะชี้ให้ไหนอ๋อหนูชอบตัวนี้หนูชอบสี่เจ็ดอ๋อโอเคชี้อีกรอบดิ
สี่ศูนย์กับสี่เจ็ด
<laughs> โอเคค่ะน้องอันดาวงกลมให้เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อเลขของน้องอันดาน้องอันดาเพิ่นให้อยากบอกเลขพี่น้องเพิ่นบอกว่าให้แต่พี่ๆบอกไม่ไม่ถามหนูเลยพี่น้องเพิ่นบอกเลขพี่น้องเพิ่นบอกเลขมาสองสามมือแล้วเพิ่นบอกแต่คำเก่าพี่น้องแม่อันดาก็เลขอ่ะ ขออนุญาตเพิ่นถ่ายคลิปเลยพี่น้องเพิ่นบอกมาสี่ศูนย์เจ็ดบอกมาหลายงวดแล้วพี่น้องแล้วแม่น้องดาก็ว่ามันบ่เข้าพี่น้องเรียกน้องอันดาบ่เข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้องอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่น้องดาก็เป็นแค่แนวทางแม่น้องดาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องน้องอันดาเพิ่นก็บ่รู้พี่น้องนะน้องอันดายิ้มหวานๆพี่น้องแม่น้องดาก็ ดีดีใจอย่างพี่น้องน้องอันดาเพิ่นมาอยู่ประเทศลาวเพิ่นบ่ค่อยติด เพิ่นบ่ค่อยติดโทรศัพท์ปานใดพี่น้องเพิ่นสิมักไปเล่นกับหมู่กับพวกกับเพื่อนๆหลายกว่าแบบนี้พี่น้องโทรศัพท์ก็มีเล่นอยู่นิดหน่อยพี่น้องถ้าอยู่ประเทศไทยโอ้โหน้องอันดากับน้องนาดาเล่นโทรศัพท์ทั้งวันพี่น้องมากลับมาจากโรงเรียนก็เล่นเล่นเล่นแต่โทรศัพท์ มานี่เพื่อนฝูงหลายพี่น้องก็เลยเพื่อนมีเพื่อนมีหยังหลายเพิ่นก็เลยเล่นน้อยลงพี่น้อง อ่าสรุปเลขของน้องอันดาน้องอันดาให้ต่องวดสี่ศูนย์เจ็ดน้องอันดาให้สามตัวพี่น้องตัดออกมาสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง ขอบคุณน้องอันดานะคะที่ให้ให้แนวทางบอกดีขอให้ เอฟ ซี ถูกถูกหวยหวยรวยเบอร์
หวยตัว
วันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดขอให้เอฟ
มาที่หนึ่ง
ซี ถูกนะคะ
หาให้ทีสูงค่ะ
ยิ้มหวานด้วยค่ะเอ้ยยิ้มหวาน งวดนี้ให้ เอฟ ซี ถูกสามตัวตรงๆนะคะ เพราะ เอฟ ซี ไม่ถูกเลขมาหลายงวดแล้วหนูต้องให้ เอฟ ซี ถูกนะคะ โอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ สรุปเลขของน้องอันดานะคะน้องอันดาให้ต่องวดเพิ่นน้องอันดางวดนี้ให้สี่ศูนย์เจ็ดพี่น้องตัดออกมาสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดพี่น้อง แคปหน้าจอพี่น้องพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์หลายๆสำนักมากระจัดบ่มากะเบิ่ง ให้เป็นเป็นการบันเทิงพี่น้องหนึ่งมิถุนายนหกแปดนะคะ เสียงดังเด้อพี่น้องมีแต่เสียงตู้บ่รู้ว่าคลิปนี้สิลงได้บ่ถ้าลงบ่ได้แม่น้องดาก็สิ แม่น้องดาก็สิได้ ลบออกพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเสียงเพลงนะพี่น้องนะ